สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูเล้าไก่ข้างนอกกันว่าไปถึงไหนแล้ว นี่มาดู ข้างในก่อน ก็มืดแล้วตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว ก็ก็เตรียมตัวขึ้นมานอน ไปดู เล้าไก่กัน อ่ะ เราย้ายของไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลย พวกไม้พวกเหล็กไว้ตรงนี้ นี่ก็ต้นส้มโอ วันนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกแผงหนึ่ง แต่ยังไม่เรียบร้อยนะ เพราะยังไม่ได้เก็บริมขอบ นี้แผงแรก มาดูกันชัดๆ นี่แผงแรก นี่เหล็ก เหล็กตัวนี้แหละ มุ้งก็ต้องเอาลอดเข้าไปข้างใน ผูกข้างใน ผูกตามรูเลยเนี่ย รูนี้หนึ่งผูกสองผูกตรงเนี้ย มันก็จะแน่น จากจากตรงเนี้ยขึ้นไปถึงเหล็กอะถึงเหล็กตรงโน้นอะ ตอนแรกวัดยังไม่มีไม้อะร้อยหกสิบเซนประมาณ เพราะว่าแต่ละช่องมันไม่เท่ากัน บางช่องก็ต่ำบางช่องก็สูง ก็อยู่ประมาณร้อยหกสิบอะ ตรงนี้ เก็บขอบไปแล้ว สวยงาม นี่ลอดผ่านช่องนี้ช่องนี้ ขอบแล้วก็มาไต่ขอบนี้ แล้วก็มัดเข้าไปข้างใน ก็ แน่น เนี่ย แน่นเลยใช้ได้ ขอบฝั่งนี้ยังเก็บได้แค่ข้างบนตรงนี้นะเพราะว่า ยังไม่ได้ทำตรงด้านล่างส่วนนี้อันนี้เอาตะปูคล้องไว้เฉยๆนี่มันเป็นรอยที่ช่างเขายึดเสาไว้ไงเขาเจาะแล้วเขาก็ใส่ไม้ไว้ก็ตอกตะปูได้ ตรงนี้เขาจะดึง ดึงมันมาตามแนวเนี้ย ตามแนวเส้นเนี้ยให้มันอยู่ตรงขอบ ดึงยิ่งดึงมันก็จะยิ่งตึง แต่ตอนนี้มันหย่อนอยู่ถ้าเราดึงมาอย่างนี้มันก็จะตึง ด้านล่างเราก็ตอกแล้ว แผงนี้ก็ ด้านบนผูกหมดแล้ว ตอนนี้ก็ เริ่มตึงแล้วเนี่ย ด้านบนก็ผูกหมดแล้ว ข้างนี้ยังไม่ได้ผูกเหมือนกัน ข้างนี้ก็ต้องหาแนวมัน เอาแนวไหนดี เพราะข้างบนผูกไม่ตรงเนี่ยมันเป๋ๆยังไงไม่รู้น่ะ ก็พยายามจะดึงมันมาแล้วกัน เออ ดึงมันมาแบบเนี้ย ดึงมันมาแล้วก็ผูก ดึงมันมาแล้วก็ผูก มันก็จะตึง ก็ได้ตามที่หวังไว้คือหนึ่งวันก็หนึ่งแผง พรุ่งนี้ก็จะ แผงนี้ แต่ พอดีว่ามัน มันไม่ถึงอะสิ ไอเนี่ยเราอะ ไอตะข่ายเราอะสิบเมตรเอง ที่ซื้อมาเศษอันเนี้ยมาใส่ก่อน มันแค่ตรงนี้เองอะเนี่ยดึงมาสุดแล้ว ขาดอยู่นิดนึง คงจะไม่เอามาต่อ คงจะ ทำยังไงดี จะเอาแค่นี้ แล้วก็ ตัดแผ่นใหม่เลยไหม แล้วแผ่นนี้เก็บ เอาตัวเต็มมาเริ่มเลยก็ได้ เราต้องวัดก่อนว่าจาก จากนู้นมาเนี่ยมันกี่เซนแล้ว ตอนนี้ ก็เสร็จแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว ดูว่ามันสวยไหม ด้านบนก็เหมือนกันแหละ มุ้งก็จะเริ่มใส่ก็ต้องตัด แล้วพับแล้วเย็บมันขอบขอบเงี้ย เย็บมันเยอะๆให้มันพับแบบเนี้ย ช่องนิดๆหน่อยๆก็ปล่อยแม่มัน ต้องมีช่องอยู่แล้วล่ะช่องประตูตรงเนี้ย ค่อยทิศที่หลังเพราะช่องเท่านี้ยุงเข้าได้ แต่ยากหน่อย พรุ่งนี้ก็จะมามัดนี่เข้าร่องนี้ เข้าร่องนี้เข้าร่องนี้ ตรงนี้เราจะไม่พับนะเพราะเราทำแบบนี้ไปแล้ว ถ้าพับมันมันรู้สึกว่ามันจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่มันก็งันๆไม่พับดีกว่าไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วส่วนค่อมเสา ตรงที่ค่อมเสาตรงนี้เราก็จะพับเอานี่เลย ร้อยตัวขาดเข้าไปข้างใน แบบนี้ผูกยวบเข้าไปเลย มวบเข้าไปแบบนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว จบคลิปเลยด้วยกันบ๊ายบาย